อันนี้คือมืออาชีพ การจะเลี้ยงตั๊กแตน พริกไทย พริกไทยใบมะกรูด ทอดออกพริกแห้งใส่น้ำ แล้วก็ซอส ซอสถ้าเป็นฝาแดงก็ได้ครับ แต่ว่าผมบ่บอกว่ายี่ห้อใด ถ้าเป็นฝาแดงมันจะบ่เข้มเกินไปครับ ต้องมีรสดี รสดีก็คือขาดบ่ได้ครับ เพราะว่ามันบ่มีเกลือบ่มีน้ำปลา เอาความนัวของรสดี ครับ เอามาแจ้งๆครับ ถ้าเราจะเลี้ยงตั๊กแตน หวังว่าจะ เอาแต่เงินนั่นมันบ่ถูกหลักครับ การจะเลี้ยงหมายถึงเราจะต้องเลี้ยงพึ่งพาอาศัยกันได้ เขาก็อาศัยเราอยู่ เราก็อาศัยเขาอยู่ นี่ล่ะผมถึงบอกว่า แม่นบ่มีเขาเราก็ถือเงินร้อยไปตลาดครับ บัดนี้ราคาตั๊กแตนนี่ครับพี่น้อง มันก็ตัวบ่ใหญ่หรอกครับ แต่ว่ามันตัวละสองบาทบัดนี้ครับ มันตัวละสองบาทครับ บัดนี้ ตัวละสองบาท ถ้ามันยังเหลือครบถ้วน หมายถึงมันสด มันก็เป็นตาซื้อครับ ถ้ามันเหลือแต่กากแต่วิญญาณมันนั่น มันก็เป็นตาเสียดายเงินเดะผมว่า แต่ว่ามันก็บ่มีดอกครับ มันก็มีครบถ้วนเบิดนั่นล่ะ พูดถึงว่าก็ได้ครับ อันนี้คือตั๊กแตนครับพี่น้อง มันกินเป็นอาหารก็ได้กินเป็นกับแกล้มก็ได้ครับ อาศัยไผเพิงเพิ่นได้ จั่งว่าผม ได้เลี้ยงตั๊กแตนครับ เพราะว่าผมมองเห็นว่า คุณประโยชน์เขานั้น เขาคุ้มครองเราได้ครับ กินแล้ว เราอยู่ได้ อิ่ม สรุปแล้วคือต่ออายุได้นั่นล่ะครับพี่น้อง อ่ะ คลิปนี้นำเสนอส่ำนี้ครับ มาลองเบิ่งนำกัน สวัสดี